นะคะ มาดูลักษณะของคำขวัญนะคะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เสร็จแล้วครับ
คำขวัญก็เป็นถ้อยคำที่แต่งขึ้นนะเพื่อเตือนใจหรือเพื่อให้เป็นสิริมงคลมีลักษณะเป็นการเชิญชวนหรือขอร้องให้ผู้อ่าน หรือผู้ฟังยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะคะอ่าเสร็จแล้วทีนี้เรียนมาดูหลักการเขียนคำขวัญนะ หลักการเขียนคำขวัญอ่าเวลาเราเขียนเราจะต้องเขียนด้วยข้อความสั้นๆนะคะ อ่าอาจจะแบ่งเป็นวรรคหรือมีเสียงสัมผัสคล้องจองกันนะให้จดจำได้ง่ายแล้วก็ไพเราะนี่คือลักษณะแล้วก็หลักในการเขียนคำขวัญนะคะเดี๋ยวเรียนจะได้ เรียนรู้ต่อไปนะคะ
เอาครูยังไม่เขียนเสร็จเลย
อ่ายังไม่เสร็จอ่ะอีกรอบหนึ่ง เสร็จหรือยัง เรียนบันทึกลงในสมุดนะคะ อ่ะทีนี้เรียนมาดูนะคะตัวอย่างคำขวัญนะ ตัวอย่างคำขวัญนะคะเรียนดู อ่านพร้อมกันก่อนอ่ะอ่านให้ฟังสิ้นอ่ะอ่านพร้อมกันลูกสิ้น
สิ้นป่าวัน
ป่าวันใด
วันใด
ใด เป็นไทยมหันต์
เป็นไทย มาหัน
ปลูก
ปลูกป่าร่วม
ป่า ร่วมกัน
กัน
สัน
สรรชาวไทย
ให้เรียนสังเกตนะคะให้เรียนสังเกตคำของจองสัมผัสของจองมีไหม มีไหมคะมีเห็นไหมเนี่ยใครกับใครเห็นไหม
มีครับ
หันกับ กันเห็นไหมคะ
กัน
อ่าอันนี้คือสัมผัสของจองอันนี้ในกรณีที่มันอ่า มันคล้ายๆกับกลอนสี่เนาะจะให้มันสละสลวยหรือน่าฟังมันจะต้องมี เข้าใจไหมคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราแต่งกลอนสี่มาหลายๆคนยังไม่มีสัมผัสของจองเพราะฉะนั้นให้กลับไปนะ ไปทบทวนกลับไปดูนะแล้วก็แก้ไขงานเก่าให้มันเรียบร้อยนะคราวนี้เรามาดูนะคะตัวอย่างคำขวัญตัวนี้สิ้นป่าวันใด เป็นไทยมหาปลูกป่าร่วมกันของชาวไทย คำขวัญนี้ก็ให้ข้อคิดในเรื่องของการ สูญสิ้นป่านะคะแล้วก็ชักชวนให้มา เป็นไงคะ ปลูกป่าร่วมกันเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนักเรียนไม่ต้องลอกก็ได้ตรงนี้ไปตัวอย่างตรงนี้ไม่ต้องลอกนะคะ นักเรียนดูเฉยๆนะ อ่ะต่อไป มาดูตัวอย่างคำขวัญต่อไปค่ะลูกอ่ะอ่านพร้อมกันอีกรอบหนึ่งวันวาน
วันน้ำมี
วันนี้น้ำ
วัน นี้น้ำหมด ใช้น้ำไม่
ใช้ น้ำไม่ลด
ลด อนา
อนาคตหมดน้ำ
ค ตน้ำ
อ่าได้เรียนดูนะคะเหมือนกันเลยมันก็มีสัมผัสของจองนะคะอ่าวันวานน้ำมีนักเรียนดูมันมีสี่คำนะสี่คำก็คือกรสี่นะเชื่อมโยงเขาบอกว่าอ่าความหมายของคำขวัญนี้คือเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันเพื่อเห็นภาวะน้ำแล้งที่เกิดขึ้นแล้วก็เตือนใจให้ใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อให้มีใช้ถึงอนาคตในวันข้างหน้านั่นเองอ่านี่คือลักษณะของคำขวัญนะคะเรื่องของการใช้น้ำอ่ามาดูคำขวัญอีกคำขวัญหนึ่งตัวอย่างนะคะอ้าวดูอ่านพร้อมกันค่ะออก
ออกกำลังกายวันละนิด พิชิตโรคภัย
ลูกไป
พิชิตโรคภัยนะคะก็เป็นคำขวัญเกี่ยวกับชักชวนให้ออกกำลังกายแล้วก็เพื่อให้นะคะสุขภาพแข็งแรงเห็นไหมเนี่ยพิชิตโรคภัยก็เพื่อเป็นการให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรงนั่นเองนะคะนี่คือตัวอย่างของคำขวัญต่อไปค่ะลูกตัวอย่างอ่าเรียนดูตัวอย่างนี้เขาว่ายังไงอ่าอ่านพร้อมกันอีกรอบนึงค่ะ
พลังความรักความเข้าใจ ชวนพ้น
ชวนคน
ภัย
พยาสุ
ยาเสพติด
อ่าเวลาคุณครูให้อ่านนักเรียนอ่านนะลูกนะฝึกอ่านนะคะจะได้อ่านคล่องนะพลังความรักความเข้าใจช่วยพ้นภัยยาเสพติดอ่าชัดเจนมากเลยใช่ไหมคำขวัญนี้ชี้ให้เห็นถึงความรักความเข้าใจนะและก็ความอบอุ่นในครอบครัว
ครูครับ
ที่
ครับ ครับ
ที่จะเป็นเกราะป้องกันภัยจากสารเสพติดนะคะนี่คือตัวอย่างเรื่องของ
ครูครับผมเพิ่งมาครับ
อ่าทีนี้เรียนมาดูต่อไปอีกคำขวัญค่ะรัก
รัก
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 เดียว
เดียวใจเดียวไม่
เดียวใจเดียวไม่เที่ยว
ไม่
เที่ยว
สำส่อน
เที่ยวซ้ำซ้อน
ซ้ำ ซ้อน
อ่าสองสอนอสอนสอนไม่เอกสอนนะคะรักเดียวใจเดียวไม่เที่ยวสัมสอนอ่านั่นคืออ่าเป็นคำขวัญอ่าให้เรารู้จักความปลอดภัยนะคะอ่าไม่เดือดร้อนเรื่องเอดส์อ่าเอดส์เนี่ยอ่าเป็นโรคเป็นโรคติดต่อนะคะชนิดหนึ่งนะทางเพศสัมพันธ์ใช่ไหมอ่าเป็นการปลูกฝังความรักของผู้ชายให้เกิดให้มีความมั่นคงในรักแล้วก็ให้ซื่อสัตย์ในคู่ครองของตนนะซึ่งจะเป็นการช่วยขจัดนะปัญหาของโรคเอดส์นั่นเองนะรักเดียวใจเดียวไม่เที่ยวสัมสอนไว้นะคะ อ่ามาดูตัวอย่างอีก นะคะ ตัวอย่างอันนี้จะเป็นแค่สองวรรคเนาะสั้นๆนะคะ ตัวอย่างคำขวัญวันนี้อ่าอีกตัวอย่างอ่านพร้อมกันค่ะลูกอ่า
อ่านหนัง
อ่านหนังสือวันละหน้า
สือ เพิ่มคุณ
เพิ่มคุณค่าแก่ชีวิต
แก่ ชีวิต
อ่านหนังสือวันละหน้าเพิ่มคุณค่าแก่ชีวิตเป็นยังไงคำขวัญ คำขวัญเป็นไงคะ อ่านแล้วเข้าใจเลยใช่ไหมอ๋อต้องอ่านหนังสือนะอ่านวันละหน้าก็ได้เพื่ออะไรเป็นการเพิ่มคุณค่ากับชีวิตเราชีวิตเราจะได้พัฒนาขึ้นอ่านได้เก่งขึ้นอ่าประมาณนี้นะคะลักษณะของคำขวัญตัวนี้อ่าต่อไปค่ะอีกคำขวัญค่ะ คำขวัญ
ขับรถ
ขับรถถูกกฎช่วยลด
มา
ช่วยลด
อุบัติเหตุ
ช่วยลดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
ขับ ขับรถถูกกฎช่วยลด
ช่วยลด
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
นะนี่ก็คือเป็นคำขวัญ อ่าให้เราใช้รถถูกกฎจราจรนั่นเองนะคะ อ่าต่อไป อ่าอ่านพร้อมกันค่ะ
ทิ้งขยะไม่
ทิ้งขยะไม่
ขยะไม่
เป็นที่
เป็นที่หมด
เป็น
หมด
หมด
ราศี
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 ไปทั้งเมือง
ไปทั้งเมือง
ทั้งเมือง
ทิ้งขยะไม่ถูกที่หมดราศีไปทั้งเมืองอ่านี่ก็คือเป็นการ รณรงค์ทิ้งขยะให้เป็น ที่นะคะอ่า อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้เรียนได้นะคะเรียนรู้ในช่วงนี้จริงๆแล้วตัวอย่างคำขวัญมีเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างคำขวัญวันเด็กวันเด็กมีทุกปีนะคะวันเด็กวันครู อ่าวันอะไรอีกคำขวัญ คำขวัญ ประจำโรงเรียนใช่ไหมอ่ามีเยอะแยะมากมายนะคะอ่า ให้เรียนได้เห็นเฉยๆนะคะต่อไปค่ะลูก อ่ะนี่มาดูอ่าอ่านว่าอะไรเนี่ย
เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ
เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ
เป็นทั
ฉลาด
เด็กฉลาดชาติเจริญ
ชาติเจริญ
ชาติเจริญ
อ่าเด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญอ่าก็จะเป็นคำขวัญเกี่ยวกับ วันเด็กนะเป็นคำขวัญของวันเด็ก เด็กก็คือ เป็นไงคะถ้าเด็กจะดีเด็กดีก็ต้องเป็นสีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญ ที่กันชาตินั่นเองนะคะ วันเด็กจะมีทุกๆปีโดยนายกรัฐมนตรีอ่าแต่ละสมัยจะเป็น คนให้คำขวัญนี้นะคะ ไป มาดูแบบฝึกหัดที่เรียนจะได้ นะ ให้เรียงนะคำขวัญ ให้สมบูรณ์ที่สุดนะให้สละสลวยที่สุด คุณครูมีให้นะมี กลุ่มคำให้แต่ว่ายังไม่ได้เรียงเป็นคำขวัญ ให้นักเรียนมาเรียงใหม่ โอเคอ่านักเรียนเขียนในสมุดของตัวเองนะคะ แบบฝึกหัดค่ะ หน้าใหม่เลยนะคะลูกหน้าใหม่เลยนะ ใช่เพราะว่าหน้าที่เราเขียนน่ะเกี่ยวกับคำขวัญเดี๋ยวนักเรียนจะได้ย้อนกลับไปเขียนนะคะนักเรียน ข้ามไปหนึ่งหน้าหน้าใหม่เลยกลางหน้ากระดาษว่าแบบฝึกหัดนะคะ
อันนี้เขียนตรงไหนเหรอครับ
เขียนว่าแบบฝึกหัดแล้วก็เขียนคำสั่งด้วย
เขียนหน้าต่อไป
อ่า ลอกโจทย์ลงไปนะคะ
สึกเลยเหรอ
ข้อนี้มีอยู่กี่ คำ อ่าเรียนมาเรียงใหม่เป็นแถวเดียวกันก็ได้ให้เว้นระยะนะเว้นวรรคให้พองามนะเวลาเรียน เรียงแต่เดี๋ยวเรียนครูให้เรียนลอกโจทย์ไปก่อนนะคะ ลอกโจทย์ไว้แล้วก็เว้นบรรทัดสองบรร อ่าสามบรรทัดในแต่ละข้อเข้าใจไหมคะ
อ่า
อ่าเพื่อเราจะได้ขีดเส้นขั้นแต่ละข้อให้สวยงามนะคะ ข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งเรียนลอกโจทย์ไว้นะคะแล้วก็นับลงมาอีก สามบรรทัด บรรทัดที่สามให้เรียนขีดเส้นยาวด้วยสีแดงหมายถึงขีดเส้นใต้ขั้นข้อที่หนึ่ง นะคะให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เสร็จแล้วข้อที่สองเนี่ยก็เขียนเว้นลงมาอีกสามบรรทัดบรรทัดที่สามนั้นขีดเส้นสีแดงยาวขั้นข้อเข้าใจไหมคะ เราจะไม่เขียนข้อต่อต่อต่อกันมาอันนี้เพื่ออความเป็นระเบียบนะคะของแต่ละข้อเพราะนั้นเราเขียนเสร็จเว้นสองบรรทัดบรรทัดที่สามขีดเส้นยาวนะเส้นใต้ยาวเลยนะคะ เป็นว่าเสร็จข้อที่หนึ่งแล้วเราเข้ามาตอบกัน
หนูไม่ต้องใช่ไหมครับ
อ่าข้อที่หนึ่งเรียนลอกโจทย์เสร็จหรือยัง
หน้าที่เท่าไหร่นะคะครู
หน้ากระดานนี่แหละค่ะลูกขา อยู่หน้ากระดานนี่แหละค่ะ
นี่บักนาวเป็นหน่วยบ่หน่วย
อ่ะมาดูข้อที่หนึ่งค่ะนักเรียนอ่านนะกลุ่มคำพวกนี้ก่อนอ่ะคำที่หนึ่งอ่านว่า
เชิดชูคุณธรรม
ถูคุณธรรม
สามัคคี
ที่
ใฝ่เรียนรู้
สามัคคี ไฟ
ใฝ่เรียนรู้
มีวินัย
มีวินัย
โอเคเชิดชูคุณธรรมสามัคคีใฝ่เรียนรู้มีวินัย เป็นคำขวัญหรือยังยัง เรามาจัดเรียงใหม่นะคะให้เป็นคำขวัญที่สละสลวยแล้วก็ได้ใจความนะ จะเอาอะไรมาก่อน
สามัคคีครับ
เก่งมากเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนบอกว่าสามัคคี สามัคคีต่อด้วย
มีวินัย
โอ้โหนะสามัคคีต่อด้วย มีวินัย นี่คือ นักเรียนเขียนด้วยนะนักเรียนเขียนด้วยนะไม่รู้อ่ะดูก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันคิดก่อนก็ได้อ่ะอย่าเพิ่งเขียนสามัคคีมีวินัยแล้วต่อด้วย
ต่อไป ใฝ่เรียนรู้
ต่อด้วยอันนี้ที่หนึ่งนะคะ
ครับ ใฝ่เรียนรู้ครับ
อันนี้ที่สองนะเพื่อนช่วยกันแต่งนะแล้วก็
ต่อด้วยใฝ่เรียนรู้
ใฝ่เรียนรู้แล้วก็
ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม
เชิดชูคุณธรรม นะ ถูกไหมยังไม่รู้อ่ะดูเฉลยค่ะลูก อ่าเฉลยคำที่หนึ่งสามัคคี ถูกไหม
ถูก
ค่ะ คำที่สองถูกหรือเปล่า
ถูกค่ะ
ถูก มีวินัยและก็ ไปเรียนรู้แล้วก็
เชิดชูคุณธรรม
เชิดชู
โอเคอ่าเรียนลอกตัวอย่างไว้เลยนะคะ
เสร็จแล้วครับ
เข้าใจหรือยังทีนี้เข้าใจวิธีการทำหรือยังคะ เข้าใจนะเอาลอกไว้เลยนะ ข้อที่หนึ่งย่อคำตอบไว้เลยค่ะ ทีนี้ข้อที่สองแล้วก็ข้อต่อต่อไปนักเรียนสามารถทำเองได้ไหมคะ
ทำเองได้ค่ะ
ไหม ได้นะโอเคอ่ะ ใครที่ลอกตัวอย่างไว้แล้วนะคะข้อที่หนึ่งนะ นักเรียนก็มาทำข้อที่สองต่อไปเลยนะ นะเดี๋ยวคุณครูจะมีข้อต่อต่อไปอยู่นะคะ ข้อที่หนึ่งหน้ากระดานนี้จะมีข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะ
ดึงขอแหลกแล้วผมกำลังเขียนสีนี้
ข้อต่อไปก็ทำแบบนี้แหละนะเรียนสังเกตนะคะแต่ละคำที่ยกขึ้นมาให้มันมีสัมผัสคล้องจองนะคะแล้วมันก็จะได้คำขวัญที่สละสลวยแล้วก็ได้ใจความนะคะใครเสร็จข้อหนึ่งแล้วต่อข้อสองนะคะแล้วก็ข้อต่อต่อไปเดี๋ยวครูจะขึ้นกระดานให้นะคะ โอเคลงมือทำค่ะ